สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วมือใหม่ค่ะเนาะช่องแม่แก้วเกษตรมือใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดต อ้อยในนานะคะเนาะอ้อยในนาของน้องสาว ของผู้ช่วยยุพาโคตรอรันค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเดินดูเดินชมกันค่ะ ตอนนี้ก็ได้1 เดือนแล้วเนาะ1 เดือนแล้วก็ยัง ฝนยังไม่ตกเลยค่ะ วันนี้แม่แก้วพามาอัปเดตนะคะเนาะ วันนี้พามาอัปเดตมาชมทุ่งนาวิวทุ่งนาค่ะเนาะ แล้งค่ะวันนี้ เดือนมีนาแล้วฝนยังไม่ตกเลยค่ะเนาะ งอกอยู่ค่ะ แต่ว่ายังงอกไม่เสมอค่ะเนาะ มันไม่มีน้ำใส่เนาะถ้าปลูกอ้อยจะต้องสูบน้ำใส่เนาะ สวัสดี FC ทั้งในและต่างประเทศนะคะ วันนี้พามาอัปเดตอ้อยค่ะ งอกแล้วก็มีนะคะเนาะ ที่ยังไม่งอกก็มีนะคะเนาะ พามาชมบรรยากาศ ทุ่งนาค่ะ มาสูบใส่ครั้งเดียวแต่ไม่รู้น้ำบ่อหมดหรือยังนะ น้ำบ่อหมดได้ย่างน้ำบ่อแห้งไหม โอ้ยน้ำบ่อแห้งหมดเลย สะโพละแม่ไม่มีอะไรเลย สงสัยไม่ได้ปลาได้ไอดอกว่าเนี่ย แห้งหมดเลย <laughs> เนาะ น้ำบ่อแห้ง แต่ว่าอ้อยงอกอยู่ งอกแล้วนะคะ งอกแล้วงอกแล้ว แถวในนู่นแหละไม่มี แถวในนู่นแหละไม่มีอ้อย แม่แก้วก็มาอัปเดตให้ดู อัปเดตให้ดูประมาณนี้นะคะ
มีมะขามด้วย แต่ไม่มี
ค่ะ คลิปนี้ก็อัปเดตแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ